นะครับคุณคิดอะไรอยู่ในส่วน story ท่านก็ไปคลิก ที่หน้าโปรไฟล์ของเรามันจะมีคำว่า story อยู่ใช่ไหมท่านก็ไปคลิกตัวนั้นท่านจะลงเป็นภาพนะครับก็เป็นข้อความเป็นรูปภาพเป็น story นะครับ ข้อความหรือรูปภาพท่านก็ไปลงตรงที่คุณคิดอะไรอยู่ครับ เจอเพื่อนใหม่เยอะแล้วทาง เอ ไอ ส่งดีมาก นะฮะส่งเขาคือเขาส่งมาให้เพื่อนใหม่เยอะเข้ามาทักทายเยอะมากแล้วแล้วยอดวิวนะยอดวิวในส่วนของ นะครับคุณคิดอะไรอยู่ในส่วน story ท่านก็ไปคลิก ที่หน้าโปรไฟล์ของเรามันจะมีคำว่า story อยู่ใช่ไหมท่านก็ไปคลิกตัวนั้นท่านจะลงเป็นภาพ นะส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของการทำคลิป ให้มากๆขาดการมองเรื่องนะครับ ใช้ชีวิต ในการพักผ่อนเนาะมีความสุขอยากทำอะไรก็ทำ นะครับผมก็ มาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับแบ่งนะครับก็เป็นข้อความเป็นรูปภาพเป็น story นะครับ ข้อความหรือรูปภาพท่านก็ไปลงตรงที่คุณอะไรอยู่ครับ คุณท่านอาจจะมองไม่เห็นตรงนี้นะเรื่องของการลงข้อความรูปภาพหรือ story สามอย่างเนี่ย นะเชื่อไหม ผมทดสอบสามวันเอง นะครับซึ่งผมก็ก็ผ่านแล้วนะครับก็เลยมีเทคนิค นะนิดหน่อยภาพเป็นข้อความเป็นเขาก็ให้เราเลือกใช่ไหมลงอะไรก็ได้ แค่นั้นเอง เนี่ยขอให้ท่านเพิ่มตรงนี้ซึ่งหลายท่านอาจจะพลาดตรงนี้ที่ผ่านมาเหมือนผมนะครับที่อยากจะแนะนำกับมือใหม่หรือหลายท่านนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของยอดวิวน้อยเนาะหรือว่าการเข้าถึงน้อยหรือไม่มีคนชมอะไรประมาณนี้ครับท่านอาจจะมองไม่เห็นตรงนี้นะเรื่องของการลงข้อความรูปภาพหรือ story สามอย่างเนี่ย นะเชื่อไหม ผมทดสอบสามวันเองปัญหาเหมือนกับหลายๆท่านนะครับก็คือยอดวิวน้อยคนชมน้อย นะคนชมน้อยยอดวิวน้อย นะครับแล้วก็ไอ้ ทำไปก็เงียบครับที่อยากจะแนะนำกับมือใหม่หรือหลายท่านนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของยอดวิวน้อยเนาะหรือว่าการเข้าถึงน้อยหรือไม่มีคนชมอะไรประมาณนี้ครับรูป ประเมินผลดูรูปเดียวโอเคกว่าเยอะโอเคกว่าเยอะ นะฮะแล้วก็เป็นข้อความแล้วก็เขียนอะไรทักทายอะไรไปก็ได้สวัสดีตอนเช้าอะไรก็แล้ว ครับสวัสดีครับ ทักทายกับทุกท่านในวันหยุดวันนี้วันเสาร์นะครับก็เป็นวันหยุด สุขสบายนะครับก็ให้ทุกท่าน นะครับคุณคิดอะไรอยู่ในส่วน story ท่านก็ไปคลิก ที่หน้าโปรไฟล์ของเรามันจะมีคำว่า story อยู่ใช่ไหมท่านก็ไปคลิกตัวนั้นท่านจะลงเป็นภาพก็ไลฟ์สดถ้าทำได้นะครับทุกวันท่านต้องทำให้ครบ ให้ได้จะเป็นสิ่งที่ดีแต่วันนี้ผมเพิ่มเทคนิคนิดนึงที่ผ่านมาผมก็ทำคลิปสดได้ไลฟ์สดด้วย นะช่วยได้ครับช่วยได้ ช่วยได้เนี่ยผมเพิ่งสังเกตเห็นโอ้รู้อย่างนี้ก็ทำตั้งนานแล้วเนาะ ท่านนะครับ ใช้ชีวิต ในการพักผ่อนเนาะมีความสุขอยากทำอะไรก็ทำ นะครับผมก็ มาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับนะครับที่อยากจะแนะนำกับมือใหม่หรือหลายท่านนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของยอดวิวน้อยเนาะหรือว่าการเข้าถึงน้อยหรือไม่มีคนชมอะไรประมาณนี้ครับ เพราะผมก็ประสบปัญหานี้เหมือนกัน นะครับว่ายอดวิวผมก็น้อยที่ผ่านมานะครับ คนชมก็น้อยมากหลักสิบหลักร้อยอะครับ นะหลักสิบหลักทำไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าเป็นคำแนะนำจาก ที่ผมได้มาเพราะผมก็มีเรื่องของรูปภาพเรื่องของข้อความเรื่องของสตอรี่ไปครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านลอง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 ย้อนกลับมาทำตรงนี้ด้วย นะครับแล้วก็หลักร้อยนะแล้วก็ยอดวิวก็ไม่เยอะครับก็ไม่เยอะ ก็พยายามทำทุกวิถีทางครับ อย่างทำคลิปมันเป็นหน้าที่เราต้องทำอยู่นั่นนะครับ ใช้ชีวิต ในการพักผ่อนเนาะมีความสุขอยากทำอะไรก็ทำ นะครับผมก็ มาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับแบ่งตามวันแค่นั้นเอง นะฮะผมลงเป็นข้อความเนาะ ข้อความทยอยลงนะครับก็เป็นข้อความเป็นรูปภาพเป็นสตอรี่นะครับ ข้อความหรือรูปภาพท่านก็ไปลงตรงที่คุณคิดอะไรอยู่ครับ คุณแต่เราหรือเป็นรูปภาพสวัสดีแล้วก็ได้อันนี้ก็คือ ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ท่านไปลงตรงนั้นเลยเอารูปภาพลงสักหนึ่งรูปหรือสองรูปก็พอไม่ต้องลงเยอะ นะฮะเท่าที่ผมดูคือผมทดสอบทั้งสองอย่างคือลงรูปเดียวกับลงหลายหลักร้อยนะฮะแล้วก็ยอดวิวก็ไม่เยอะครับก็ไม่เยอะ ก็พยายามทำทุกวิถีทางครับ อย่างทำคลิปมันเป็นหน้าที่เราต้องทำอยู่ก็ถ้าเป็นไปได้ทำให้ครบห้าอย่างเหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็คือทั้งสตอรี่เนาะ ทั้งข้อความทั้งรูปภาพแล้วก็คลิปสั้นคลิปยาวถ้าไลฟ์สด นะครับคุณคิดอะไรอยู่ในส่วนสตอรี่ท่านก็ไปคลิก ที่หน้าโปรไฟล์ของเรามันจะมีคำว่าสตอรี่อยู่ใช่ไหมท่านก็ไปคลิกตรงนั้นท่านจะลงเป็นภาพอันประสบการณ์จริงที่ทำแล้วมันโอเคเพราะว่า ทุกท่านก็เปิดหมวดมืออาชีพกันนะครับก็เพื่อ สร้างรายได้ให้ได้เนาะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับก็คือ นะฮะก็คือมีเพื่อนมาเพิ่มมาเยอะมากก็ไลฟ์สดถ้าทำได้นะครับทุกวันท่านต้องทำให้ครบ ให้ได้จะเป็นสิ่งที่ดีแต่วันนี้ผมเพิ่มเทคนิคนิดนึงที่ผ่านมาผมก็ทำคลิปของท่านอาจจะมองไม่เห็นตรงนี้นะเรื่องของการลงข้อความรูปภาพหรือสตอรี่สามอย่างเนี่ย นะเชื่อไหม ผมทดสอบสามวันเอง ครับสวัสดีครับ ทักทายกับทุกท่านในวันหยุดวันนี้วันเสาร์นะครับก็เป็นวันหยุด สุขสบายนะครับก็ให้ทุกท่าน ครับ สวัสดีครับ ทักทายกับทุกท่านในวันหยุดวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็เป็นวันหยุด สุขสบายนะครับ ก็ให้ทุกท่านเพราะผมก็ประสบปัญหานี้เหมือนกัน นะครับ ว่ายอดวิวผมก็น้อยที่ผ่านมานะครับ คนชมก็น้อยมาก หลักสิบหลักร้อยอะครับ นะหลักสิบหลักร้อยนะแล้วก็ยอดวิวก็ไม่เยอะครับ ก็ไม่เยอะ ก็พยายามทำทุกวิถีทางครับ อ่าอย่างทำคลิปมันเป็นหน้าที่เราต้องทำอยู่คิดอะไรอยู่ท่านไปลงตรงนั้นเลย เอารูปภาพลงสักหนึ่งรูปหรือสองรูปก็พอไม่ต้องลงเยอะ นะฮะเท่าที่ผมดูคือผมทดสอบทั้งสองอย่างคือลงรูปเดียวกับลงหลายรูปก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นประสบการณ์เป็นการเรียนรู้ครับ ก็เรียนรู้ไปพัฒนาไปก็ผมก็เอาจากประสบการณ์ของตัวเองแหละมาแบ่งปันถ่ายทอดนะครับ ทุกท่านก็ลองเป็นท่านก็อยู่ในช่วงของการพยายามที่จะให้ผ่านเกณฑ์ของทาง Facebook เขากำหนด แต่บางท่านก็ผ่านไปแล้ว นะครับ สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว ก็ถ้าเป็นไปได้ทำให้ครบห้าอย่างเหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็คือทั้งสตอรี่เนาะ ทั้งข้อความทั้งรูปภาพ แล้วก็คลิปสั้นคลิปยาว ถ้าไลฟ์เพื่อนเก่าๆ เพื่อนคนเดิมๆ มาเห็นมาชมมาทักทายเรา นะครับ แต่พอเราลงข้อความรูปภาพหรือสตอรี่ตรงนี้ครับ ผมดูนะสามวันเองนะ ไอ้ ผมลงไปนะจากคำแนะนำของกูรูหลายๆท่าน เขาก็แนะนำมานะครับ ผมก็ลองเอามาทำดูเลยตรงนี้ นะทำบ้างประปรายไม่ได้ให้ความสำคัญพูดง่ายๆไม่ได้ให้ความสำคัญ ท่านลองมองย้อนดูนะครับ เพราะผมทำมาละ ตอนนี้นะผมทำมาได้สามวัน แล้วการเป็นครีเอเตอร์ก็คือเราต้องทำคลิปลงทุกวันแล้วก็คลิปของเรานะครับ มันถ้าทำได้นะ ลงทุกช่องทางจะดีมาก คนเข้ามาชมเยอะมากแล้วก็เป็นเพื่อนหน้าใหม่ๆเยอะนะครับ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยท่านลองดูกันแล้วกัน จากที่ท่านทำแบบลงคลิปอย่างเดียวนะ ก็เป็นก็ที่ผ่านมาก็ลงคลิปอย่างเดียวทั้งคลิปสั้นคลิปยาวไลฟ์สด แต่ไม่ได้ดูแลในเรื่องของการลงข้อความลงสตอรี่ลง รูปภาพเลยครับ ไม่ได้ทำครับที่อยากจะแนะนำกับมือใหม่หรือหลายท่านนะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องของยอดวิวน้อยเนาะหรือว่าการเข้าถึงน้อย หรือไม่มีคนชมอะไรประมาณนี้ครับ ของรูปภาพข้อความสตอรี่ เยอะกว่าอีกคลิปอีกเดี๋ยวนี้นะของผมนะของผมนะของผมจากประสบการณ์ผมทำมาสามวันเพราะที่ผ่านมาไม่ได้ให้ความสำคัญเลย คนเข้ามาชมเยอะมากแล้วก็เป็นเพื่อนหน้าใหม่ๆเยอะนะครับ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยท่านลองดูก็แล้วกัน จากที่ท่านทำแบบลงคลิปอย่างเดียวนะก็เป็นแต่เราหรือเป็นรูปภาพสวัสดีแล้วก็ได้ อันนี้ก็คือ ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่จะดีมากก็คือทั้งคลิปสั้นคลิปยาว ข้อความรูปภาพสตอรี่เราคิดอะไรอยู่ท่านไปลงตรงนั้นเลย เอารูปภาพลงสักหนึ่งรูปหรือสองรูปก็พอไม่ต้องลงเยอะ นะฮะเท่าที่ผมดูคือผมทดสอบทั้งสองอย่างคือลงรูปเดียวกับลงหลายครับที่อยากจะแนะนำกับมือใหม่หรือหลายท่านนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของยอดวิวน้อยเนาะหรือว่าการเข้าถึงน้อยหรือไม่มีคนชมอะไรประมาณนี้ครับเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับก็คือ นะฮะก็คือมีเพื่อนมาเพิ่มมาเยอะมากเรื่องของรูปภาพเรื่องของข้อความเรื่องของสตอรี่ไปครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านลอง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 ย้อนกลับมาทำตรงนี้ด้วย นะครับแล้วก็ลงเป็นช่วงๆนะอย่าลงกระหน่ำช่วงเดียวบางท่านลงแค่ตอนเช้าแล้วก็หายไปเลยนะท่านก็ลงเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยเว้นเว้นช่วงหน่อยนึง อย่าลงติดติดกันทำไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าเป็นคำแนะนำจาก ที่ผมได้มาเพราะผมก็มีสดได้ไลฟ์สดด้วย นะช่วยได้ครับช่วยได้ ช่วยได้เนี่ยผมเพิ่งสังเกตเห็นโอ้รู้อย่างนี้ก็ทำตั้งนานแล้วเนาะ <laughs> นะครับคุณคิดอะไรอยู่ในส่วนสตอรี่ท่านก็ไปคลิก ที่หน้าโปรไฟล์ของเรามันจะมีคำว่าสตอรี่อยู่ใช่ไหมท่านก็ไปคลิกตัวนั้นท่านจะลงเป็นภาพอันประสบการณ์จริงที่ทำแล้วมันโอเคเพราะว่า ทุกท่านก็เปิดหมวดมืออาชีพกันนะครับก็เพื่อ สร้างรายได้ให้ได้เนาะมาเราหรือเป็นรูปภาพสวัสดีอะไรก็ได้อันนี้ก็คือ ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่เลยตรงนี้ ทำบ้างปะปายไม่ได้ให้ความสำคัญพูดง่ายๆไม่ได้ให้ความสำคัญท่านลองมองย้อนดูนะครับ เพราะผมทำมาละตอนนี้นะผมทำมาได้สามวัน ก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นประสบการณ์เป็นการเรียนรู้ครับ ก็เรียนรู้ไปพัฒนาไปก็ผมก็เอาจากประสบการณ์ของตัวเองแหละมาแบ่งปันถ่ายทอดนะครับทุกท่านก็ลองเรื่องของรูปภาพเรื่องของข้อความเรื่องของสตอรี่ไป